สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมา ดูประโยชน์ของใบไม้นะครับวันนี้ผมจะพามาดูต้นตะขบ ใบตะขบ ตะขบนอกจากเป็นผลไม้แล้วยังสามารถที่จะทำเป็นร่มเงานะครับ แล้วก็ทำประโยชน์อย่างอื่นได้ เช่น ใบไม้ที่เขาร่วงหล่นลงมา เราสามารถที่จะกวาดมากองกองกองรวมกันไว้ เมื่อเขาย่อยสลายก็จะกลายเป็นดิน ย่อยสลายแล้วกลายเป็นปุ๋ยอย่างดี เช้านี้ ผมก็มากวาด ใบไม้ที่เป็นใบตะขบนะครับ อันนี้คือลานที่ผมกวาดแล้วนะครับ กวาดคร่าวๆโดยจอบเล่มเดียวนะครับ กวาดแล้วไปไหน กวาดแล้วเอามากองกองรวมกันไว้แบบนี้นี่ครับ กวาดแล้วมากองกองรวมกันไว้แบบนี้ ให้เขาเกิดการหมัก ในนี้ก็จะประกอบด้วย ใบตะขบ แล้วก็ขี้เลื่อย เนื่องจากเดิมตรงนี้เขาเลื่อยไม้ครับเลื่อยไม้ก็จะมีใบขี้เลื่อยอยู่ด้วย ผมก็จะกวาดกองกองรวมกันไว้ ให้มารวมกันอยู่ตรงนี้ แต่ผมยังไม่ได้รดน้ำเดี๋ยวผมจะเอาจุลินทรีย์เอาน้ำมารดช่วยเขาให้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ประโยชน์เขามากมายเลยนะครับ นี่คือประโยชน์ของใบไม้นะครับ นี่แค่ตะขบต้นเดียวนะครับ ตะขบต้นเดียวผมยังกวาดรวมขนาดนี้ เดี๋ยวเขาก็ยังมีร่วงมาเรื่อยๆ ผมก็จะกวาดแล้วมากองกันอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะครับ รอติดตามดูนะครับว่าหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนครับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวสวน ชาวเกษตร หันกลับมาทำปุ๋ยใช้เองกันดีกว่า เพื่อลดรายจ่ายในการทำสวนทำไร่ทำนา ที่สำคัญเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม เพราะเราจะได้จุลินทรีย์ด้วย ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ